สวัสดีค่ะพี่ๆจ๋าป๊าป๊าช็อปไพลิน 2 B1 ตลาดโรงเกลือนะคะ ใครมาตลาดโรงเกลือ แวะมาที่ตลาดโรงเกลือไพลิน 2 B1 ได้เลยนะคะพี่ๆขาวันนี้เราจะแกะเป็นงานกางเกงทรงลุง Men Cotton Pant 100 ชิ้นนะคะ กางเกงทรงลุง Men Cotton Pant 100 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกางเกงทรงลุงนะคะ เป็นงานกางเกงทรงลุงนะคะพี่ๆค่ะกระสอบ100ตัว 2,500 นะคะ กางเกงทรงลุงกระสอบ100ตัว 2,500 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันเลยนะคะ เป็นงานกางเกงทรงลุงนะคะพี่ๆค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ กางเกงทรงลุง Men Cotton Pant นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราดูไปด้วยกันเลยนะพี่นะ เป็นงานกางเกงทรงลุงล้วนๆเลยนะคะ
Banana Republic.
Banana Republic นะคะ สวัสดีค่ะพี่กบจ๋า อันนี้น่าจะเป็นของพี่กบนะ พี่กบฝากรีดนะคะ บาน
Oh, Polo.
โปโรค่ะ โปโรค่ะ พี่กบจ๋างานของพี่กบดีมากนะ พี่กบดู โปโรแท้นะพี่กบนะ โปโร โอเค สวยงาม พี่กบสวยงามมากนะของพี่กบสวยงามมากนะคะ
Oh, Dockers.
Dockers โลโก้ใหญ่เลยนะพี่นะ Dockers โลโก้ใหญ่ Dockers คลาสสิกนะพี่นะ ดู สวยนะคะ ของพี่กบนะจ๊ะกระสอบนี้ของพี่กบสวยๆนะคะ ใครสนใจสั่งกางเกงทรงลุงทักมาได้นะคะ งานสวยนะพี่นะดูค่ะ พี่ดูนะคะ งานคือสวยมากนะพี่นะ เป็นงานกางเกงทรงลุงนะคะ พี่ดูค่ะ สวยค่ะ กางเกงทรงลุง100ตัว 2,500 นะจ๊ะพี่จ๋า100ตัว 2,500 นะคะ
Oh, Lee.
ลีค่ะ ลีนะคะพี่ขา นี่ค่ะ ลีนะคะพี่จ๋าสวยจ้ะ เฮ้ยนี่กูนะ
Very good.
นี่นะเราดูกันนะคะ นี่ดูกันดูข้างหลังนะคะพี่ขา
Chinos.
ชิโน่ค่ะ ชิโน่ค่ะ สวยค่ะ เป็นกางเกงทรงลุงนะคะพี่จ๋า
Oh, Dockers.
Dockers ค่ะ Dockers ค่ะ Dockers เยอะมากนะ Dockers เยอะมากนะพี่นะ Dockers คลาสสิก
Lee, very good quality, huh? You see?
Yes very good
Very good quality, very good color.
อย่างดี อย่างดีนะพี่นะ สีดีด้วยค่ะ
So much brand.
So much brand
Banana Republic. Oh.
Banana Republic ค่ะ Banana Republic นะคะ โอเค
Chaps.
แบรนด์ Sharp ค่ะพี่จ๋า Sharp ค่ะ very good
Very good.
นี่พี่ดูสวยนะคะ เวียนหัวหรือเปล่าพี่ๆเวียนหัวบอกด้วยนะคะ สวยนะพี่นะพี่ดู
Brand H.
แบรนด์แดชนะคะ
Oh, Dockers.
Dockers อีกแล้วค่ะ Dockers อีกแล้วนะพี่นะ นี่ค่ะ Dockers อีกแล้วนะคะ 2,500 บาทนะคะพี่จ๋า 2,500 บาทนะคะ Men Cotton Pant นะคะ สวยค่ะ สวยนะพี่นะ
George.
แบรนด์จอร์ดค่ะ จอร์ดค่ะ
Old Navy.
Old Navy ค่ะ Old Navy ค่ะ
Dockers, oh,
Dockers อีกแล้วพี่จ๋า Dockers อีกแล้วนะคะ
Docker อีกแล้ว
นี่พี่ดู Dockers ค่ะ ทุนตัวละ25 บาทนะพี่นะ ทุนตัวละ25 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะ
George.
จอร์ดค่ะ แบรนด์จอร์ดค่ะ
George.
กระสอบละ2,500ทุนตัวละ25นะคะพี่ขา ดูไปด้วยกันนะคะ
Farah.
ฟ้าล่ะนะคะ
Brand Farah.
ฟ้าล่ะค่ะ
Oh, Docker again.
Dockers อีกแล้วค่ะ Dockers อีกแล้วนะคะ
อีกแล้วค่ะ Docker อีกแล้วนะคะ
นี่ very good นะ
Very good, right? Very good.
very good
Izod.
Izod ค่ะ แบรนด์ Izod ค่ะ ใครสนใจกางเกง Men Cotton Pant ทักมาเลยนะคะ Dockers ค่ะ
โอ้ อีกแล้วนะคะ
Dockers อีกแล้วค่ะ รัวเนาะ very much Dockers นะ
Very much Docker and very good quality.
Dock very good quality อ่ะ ดูไปด้วยกันนะพี่นะ ชอบสีดำเข้มๆค่ะ มีเยอะเลยค่ะพี่จ๋า
Mine is very lucky, this one also.
เนี่ย very lucky ดำกำลัง มาแล้วพี่ดูดำดำเยอะมากดำเยอะมากแต่พี่กบ
So much there. Austin.
ออสตินค่ะ แบรนด์ออสตินค่ะ Customer what see want to see dark dark color
Okay. Dockers, oh ho.
Dockers ค่ะ Dockers ค่ะพี่หา Dockers นะคะ โอเค
Jones Bay.
John Bay ค่ะ John Bay จ้า ใช่ค่ะพี่ขา ตัวนี้ Wet Boy นะคะ
Dockers.
Dockers ค่ะ Dockers ค่ะ Dockers ค่ะพี่จ๋าเนี่ยผ้า Wet Boy นะพี่นะ Dockers ค่ะพี่จ๋าสวยค่ะ
Dockers.
Dockers ค่ะ Dockers ค่ะ ไม่ได้มา Dockers
Very much Docker.
Dockers อย่างเยอะ Dockers อย่างเยอะพี่
Docker.
Dockers โอ้โห Dockers รัวเลย Dockers รัวนะ Dockers รัว สวยค่ะ ดูกันต่อนะคะ
Old Navy.
Old Navy ค่ะ Old Navy ค่ะ
Dockers.
Dockers ค่ะ Dockers ค่ะ Dockers ล้วนอะ Dockers เยอะมาก นี่พี่ดูสวยนะคะ
Hager.
Hugger ค่ะ Hugger ค่ะ
J. Crew.
JQ ค่ะ เปิดเสื้อยีนหญิงให้พี่กบได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวเปิดหลังจากกระสอบนี้เดี๋ยวเปิด
Dockers.
ยีนหญิงให้ดูนะคะ Dockers ค่ะ Dockers จ้ะ แล้วหนูเปิดยีนหญิงให้ดูต่อเลยนะคะ นี่ สวยค่ะ นะ สีเข้มๆนะพี่นะ สีเข้มๆกำลังมาละ
Jones Bay.
John Bay ค่ะ John Bay ค่ะ นี่ ดูกันต่อนะพี่นะ งานคือสวยนะคะ 2,500 บาทนะคะพี่จ๋า 2,500 บาทนะคะ กางเกงทรงลุงนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ
Alfani.
อันฟานี่ค่ะ อันฟานี่ค่ะ
Jones Bay.
จอห์นเบย์ค่ะ จอห์นเบย์ค่ะ สวยค่ะ สวยนะพี่ๆนะ
Jones Bay.
จอห์นเบย์ค่ะ แบรนด์ทั้งนั้นเลยเนาะ
And very good sizes, right?
ไม่ได้กู้ ไซส์
Not very much big, very good sizes.
ใช่ ไซส์ดีนะพี่นะ ไซส์ดีแล้วก็ไม่ใหญ่เกินนะพี่นะ ไซส์ดีไม่ใหญ่เกินแล้วก็แบรนด์เยอะนะคะ
Dockers.
Dockers ค่ะ Dockers ค่ะ ของจริงคือสีเข้มนะพี่นะ
Hager.
Hugger ค่ะ Hugger ค่ะ ดูกันไปนะคะ สวยค่ะ
Dockers.
Dockers ค่ะ Dockers ค่ะ
Docker.
Dockers ค่ะ Dockers ค่ะพี่ขา
Evergreen.
Evergreen ค่ะแบรนด์ Evergreen ค่ะ สวยค่ะ
Banana Republic.
Banana Republic ค่ะ
Docker.
Dockers ค่ะ Dockers เยอะมาก Dockers เยอะมากนะพี่นะ
HM.
H&M ค่ะ H&M ค่ะ
Brand HM.
H&M นะคะ ดูกันต่อนะคะ ทอมมี่ค่ะโอ้โห
Oh, Tommy.
ดูชุกโชว์โชว์โชว์เดอะแท็กนะ ทอมมี่นะพี่นะ พี่ดู ทอมมี่แท้นะคะ ทอมมี่นะคะพี่จ๋า ทอมมี่แท้นะคะ เอ้า Why see my face ทอมมี่แท้นะคะพี่พี่ขาสวยๆนะพี่ดู ทอมมี่แท้นะคะ โชว์ back side นี่แล้วก็เอานี่ใส่เข้าไป นี่พี่ดู ทอมมี่นะคะ สวยมากค่ะพี่จ๋า very good
Very good.
ทอมมี่นะคะ นี่สวยค่ะ นี่
Oh, CK.
CK ค่ะ CK ค่ะเราให้ดูใกล้ๆนะคะพี่จ๋า CK ค่ะพี่ดูโอ้ very good อ่ะ
Very good.
Very good ไซส์ 32นะไม่
So much brand.
so much brand เนาะ
So much brand. You see, very good. This CK.
Very good ดีมากนะทุกคนนะนี่นะคะดูพี่ดูแต่ต้องสลัดนะดูกันต่อนะคะ แล้วผ้าเยอะมากกระสอบนี้ 2,500 ตัวตกทุนตัวละ 25 นะพี่นะ ตกทุนตัวละ
Banana Republic.
Banana Republic ค่ะ ตกทุนตัวละ 25 เท่านั้นนะพี่นะ
Docker.
Dockers ค่ะ Dockers ค่ะ ทุนคือถูกมากนะ 2,500 ตัวละ 25 นะพี่นะ 100 ตัวนะคะ กระสอบนี้
Seven. Brand 7.
Seven Brand ค่ะ พี่ดูสีโอเคเลยนะ สีดำก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ สวยค่ะ พี่ดูสวยมากค่ะพี่จ๋า สวยมากนะคะ งานสวยๆนะพี่นะ
Akka brand.
อาก้าแบรนด์ค่ะ ให้บางอ่านให้ฟังทุกตัวเลยนะ ตัวที่เป็นแบรนด์นะพี่นะ
Docker.
Dockers นะคะ ทุกตัวเป็นแบรนด์นะพี่นะ ให้บางอ่านให้ฟังทุกตัวนะ เวลาพี่ๆไปขายนะคะ
Docker.
Dockers ค่ะ พี่ๆไปขายพี่ๆต้องพูดชื่อแบรนด์ด้วยนะพี่นะ ถ้าพี่ไลฟ์สดเลย
70% Docker and then another
เนาะ
brand. Yes.
โอเค very much brand
Tommy, CK, Lee,
ใช่
Jones Bay.
เยอะ มาก
So much brand.
so much brand
And very good quality, you see.
yes very good
Mm.
บางเขาบอกว่าคุณภาพดีนะคะ
Banana Republic, so much.
Banana Republic นะคะ นะคะ ดูกันต่อนะคะ
Dockers.
Dockers ค่ะ Dockers ค่ะ
Dockers.
Dockers ค่ะ
J.Crew.
JQ ค่ะ สวยค่ะ ผ้าเยอะมากนะ เปิดมาพักใหญ่ยังไม่หมดเลยนะพี่นะ
Volcom.
Volcom ค่ะ โชว์โลโก้ นี่พี่ดู Volcom ในราคาทุนตัวละ25นะพี่นะ แบรนด์ทั้งนั้นนะพี่นะ
Crisis.
Crisis แบรนด์ Crisis นะคะ
Jones Bay.
John Bay ค่ะ แบรนด์ John Bay สวยมากนะพี่นะ
Oh, CK.
CK ตัวที่2นะพี่นะ พี่ดูค่ะ CK ค่ะ โอ้โห ปังเลย ปังนะ แล้วไซส์34นะพี่นะ ไซส์ดีนะ CK นะคะ มาดูกันต่อนะพี่นะ
Old Navy.
Old Navy ค่ะ Old Navy นะคะ แต่จบนี้เปิดเสื้อยีนให้พี่กบต่อเลยนะคะ
Docker.
Dockers ค่ะ Dockers ค่ะ นี่ดูนะคะ พี่ๆจ๋างานสวยนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งรุ่นนี้ทักมาได้เลยนะคะ อยู่ที่ 2,500 บาทได้100ตัวนะจ๊ะ
Docker.
Dockers big logo นะคะ ปังๆค่ะ นี่พี่ดู สวยนะคะ
Banana Republic.
Banana Republic จ้ะพี่จ๋า สวยค่ะ
Jones Bay.
จอห์นเบย์นะคะ Can you เดี๋ยวจะโชว์ Can you tell the what brand we have?
We have so much, so much Dockers, CK, Tommy, Jones Bay, Banana Republic, Izod, and Old Navy. We have this brand and Dockers so much brand
โอ เค
and very good quality, very good colors.
ขอบคุณค่ะ อันนี้เราก็มีแบรนด์ทุกแบรนด์เลยนะพี่นะที่บางบอกมาเมื่อกี้แบรนด์เยอะมากนะคะ อยากให้พี่ๆได้ไปขายกันนะคะ กระสอบ100ตัวนะพี่นะพี่ดูสีก่อน พี่ดูสีก่อนนะ สวยมากนะคะ สวยมากนะพี่นะ เอาไปขายได้ทุกตัวนะพี่นะพี่ดู เอาไปขายได้ทุกตัวเลยนะพี่นะ เอาไปพี่ขายได้ทุกตัวนะ ถ้าใครรับนะคะ 2,500 บาท100ตัวสั่งมาได้จ้ะ เดี๋ยวเปิดเสื้อยืดเสื้อแขนยาวเสื้อยีนให้พี่กบดูต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ